เราไปเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าของคุณเดียก็กำลังจะเสนอกฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือพรบว่าด้วยสถานบันเทิง
อืม พรบ
ขอเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ที่เดียไปเป็นที่เดียตอนนั้นเดียเป็นแบบว่าเป็นกรรมาธิการลงไปศึกษาใช่ไหม
ก็ เป็นประธาน เสนอไปแล้วคือตอนนั้นมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาค่ะเรื่องว่าเกี่ยวกับกฎหมายสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยว่าทำยังไงจะป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ซึ่งถ้าพี่แขกจำได้พี่แขกอ่ะยังเป็นคนแนะนำให้เดียไปเจอกับ
คุณจอม
คุณจอมใช่ค่ะที่เป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของธุรกิจสถานบันเทิงสถานบริการที่เชียงใหม่
ท่าช้าง
ใช่ท่าช้างร้านดังเลยเนอะ
ท่าช้าง
อืม
นี่ค่ะเราก็เลยเห็นเราก็ตอนนั้นก็คือไปแบบ4ภาคเลยเพื่อที่จะไปดูว่า บรรยากาศหรือการทำธุรกิจผู้ประกอบธุรกิจเขาต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วปัญหามันคืออะไรเราก็เลยได้เห็นถึงจุดอ่อนหรือความล้าหลังของกฎหมายพรบสถานบริการฉบับปี 2509 เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็เลยเอาตรงนี้เอาข้อจุดอ่อนความล้าหลังของมันเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ได้เป็นร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาทำใหม่เนี่ยค่ะ
อืม
อืมอืม
แล้วจะเข้าสภาวัน
ซึ่ง
อืม
ไหนคะค่ะ
ตอนนี้ได้ยื่นให้กับทางสภาแล้วนะคะ <coughs> ก็จะต้องไปทำตามขั้นตอนกระบวนการก็คือจะต้องไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนของหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามมาตรา
อืม
77 ก่อนแล้วก็ถึงจะ
ครับ
บรรจุเป็นระเบียบวาระแต่ทั้งนี้ทั้ง
อืม
อือฮึ
นั้นก็อย่างที่บอกว่าคือเราเห็นร้านปัญหามัน
อ่า
ค่ะ
คือว่าขออธิบายนิดนึงว่าด้วยคำว่านิยามของสถานบริการที่อยู่ในกฎหมายปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยมันล้าสมัยมากมันขัดกับธุรกิจประเภทใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยเรามีลานเบียร์เรามีแพเทคเรามี
อือฮึ
อืม
แบบผับบาร์ที่
เรามี
ใช่ไหมเรามีร้านนวดแบบแปลกๆขึ้น
ร้านเบียร์คราฟต์อะไรอย่างเงี้ยต่างมีหลายแบบ
ใช่
มันนวดแบบแปลก
ใช่ค่ะแต่ ในขณะที่ในพรบเนี่ยมันยังเป็นพวกแบบลองเงงโรงน้ำชาอะไรอย่างงี้กันอยู่เลยอะค่ะ
ก็มัน
โอ
เพราะฉะนั้นเรา
้
2509 อะ
ก็เลยต้องมี ใช่คราวนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอสถานบันเทิงรูปแบบใหม่ๆมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาหาช่องในการไปจดทะเบียนหรือขอใบอนุญาตไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องกลายเป็นร้านที่ร้านอาหารและขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยซึ่งมันถูกจำกัดด้วยการปิดแค่เที่ยงคืน
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็น
อ๋อ เข้าใจแล้ว
สถานบริการที่เราไปได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามพรบสถานบริการเนี่ยมันก็จะได้รับการปิดตี 2หรือได้อานิสงส์จากการนโยบายกระตุ้นท่องเที่ยวที่ปิดตี 4ไปด้วย ดังนั้นนะคะพอร้านพวกนี้เขาอยากปิดตี 2ปิดตี 4เขาก็เลยต้องแอบเปิดและเปิดโดยการอะไรโดยการที่จ่ายสวย
อ่าอ่า
สวย
จ่ายจ่ายสวยอ่าเข้าใจแล้ว
ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เขา
เพราะว่า
อืม
ได้เปิดได้
คราวนี้คุณ
อย่างล่าสุดก็มีตำรวจมีร้านอาหารมาโวยวายไงว่าต้องจ่ายสวยให้ตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืมอืม
ใช่แล้วมันหลายหน่วยอะค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะเราก็เลยคือผู้ประกอบการเขาอยากจดทะเบียนอยากขึ้นทะเบียนถูกต้องแต่เพียงแต่ว่าคำนิยามในพรบสถานบริการมันไม่เปิดช่องให้เขาทำได้ไงคะ
อืมอืมครับ ครับ
แล้วการขึ้นทะเบียนเนี่ยเท่าที่พี่แขกเคยคุยอ่ะ
อืมไม่แต่คราวนี้คุณเดียถามหน่อยว่า
ค่ะ
เออ อาแขกถามมาก่อนแขกถามมาก่อน
อ่ะ ค่ะคือเท่าที่แขกเคยคุยอ่ะมันเป็นอย่างนี้ด้วยผู้ประกอบการเวลาที่เขาไม่สามารถลงทะเบียนได้อ่ะพี่เก๋เวลาเกิดโควิดอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเกิดโควิดเกิดอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถไปได้รับความช่วยเหลือ
ขอเงินช่วยเหลือ
อืมๆ
ที่จดทะเบียนให้ตรงประเภท สอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นายก เราต้องการให้ทำ24ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
จำได้ปะว่าเศรษฐกิจมันแย่แล้วเราอ่ะมีเวลาหาเงินน่ะแค่วันละ12ชั่วโมงอ่ะแทนที่เราจะหาเงินได้24ชั่วโมง
อืม
แทนที่เขา ร้านนึงเปิดกลางวันอีกร้านนึงเปิดคืนเงินมันหมุน24ชั่วโมงอันเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอ่ะก็ในนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็คือ
อืม
ease of doing business แล้วก็ลดการคอร์รัปชันของระบบราชการ
อือฮึ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ใช่ไหมคะสสเดีย
อืม
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอกลายเป็นว่าเรามีนโยบายที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอไปอิงตามพรบอะมันกระจุกอยู่แค่นิดเดียว
อืม
อือฮึ
มันไม่ได้ทั่วเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามกฎหมายอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะว่า
อืม อืม อืม
ตอนนี้คือร้านอยากขึ้นแต่ปรากฏว่าพระราชกฤษฎีกามันกำหนดโซนนิ่งอ่ะอย่างกรุงเทพอ่ะพี่เห็นสถานบริการสถานบันเทิงเพียบเลยใช่ป่ะ
อืม
แต่ตั้งอยู่นอกโซนนิ่งทั้งนั้นเลย
อือฮึ
ดังนั้น
อืม
อืม
น่ะพอเขาตั้งอยู่นอกโซนนิ่งเขาไม่สามารถที่จะไปขอใบอนุญาตได้แล้วมันเราก็ไม่เคยมีการที่จะ
อืม
revise หรือ review โซนนิ่งใหม่เลย
อ
มันยังเป็นโซนื
อืม
ม
นิ่งแบบเก่าๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยโบราณเราไงเฮ้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันควรที่จะต้องกำหนดจุดที่ห้ามตั้งมากกว่าที่จะไปกำหนดจุดที่ตั้งได้
โบราณ อืม
อืม
อื
เป็น
ข้าวสารนี่ไม่ได้ข้าวสารนี่ไม่ได้อยู่ในโซนนิ่งเลยนะคะ
มอืมครับแต่คุณเดียวอืม
เออนั่นน่ะสิ
เอออืมแต่คราวนี้พี่
อืม
เออ
แต่สงสัยอย่างหนึ่งเดียเนื่องจากว่ากฎหมายเนี้ยเดียทำมาตั้งแต่เป็นรัฐบาลไงเพื่อไทยรัฐบาลแต่ณวันนี้เนี่ยพอ เนี่ย
ค่ะ
โอกาสของกฎหมายฉบับนี้ที่จะผ่านสภาเนี่ยในเมื่อเราเป็นฝ่ายค้านเราการที่จะไปดึงฝั่งเสียงรัฐบาลดึงเสียงฝ่ายค้ำเข้ามาช่วยโหวตกฎหมายนี้ให้ผ่านไปได้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม คือเดียมองว่ากฎหมายเนี้ยมันถ้ามันปรับปรุงแล้วว่ามันจะทำให้ร้านค้าผู้ประกอบการรวมถึงลูกจ้างเนี่ยมันเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องอะค่ะ คือตัวรัฐเองก็สามารถที่จะเก็บภาษีเก็บค่าใบอนุญาตจากธุรกิจเหล่านี้ได้
อืม อืม
อืมใช่นี่ก็เป็นเรื่องการหารายได้เข้ารัฐอีกไง
ถูกไหมคะ ใช่ค่ะแล้ว
อืมๆ
อืม
มันก็เป็นการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอะคือร้านพวกเนี้ยถ้าเกิดเขา แล้วมันทำให้ทุกอย่างมาอยู่ในระบบอะมันก็ป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าถ้าเราไปเอามันไว้อยู่แบบหลบๆซ่อนๆแล้วเขาจะต้องจ่ายส่วยจ่ายอะไรอะบางคนคือ
อืม
ขายของได้ขายอาหารได้สุดท้ายต้องจ่ายส่วยมันก็หมดไปหมดแล้วอะถ้าเกิดเราเอาทุกอย่างมันมาเข้าสู่ระบบให้เขาจ่ายเป็นค่าใบอนุญาต
อืม
renew ทุกปี หรืออะไรแบบนี้ค่ะทุกอย่างมันก็เป็นเงินภาษีเข้ากลับมาให้ประเทศหมด
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าอย่างนี้เราจะปล่อยให้หมดมียาเสพติดมีอะไรยังไง
อืม อืม
อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของมาตรการในการที่จะเข้มงวดตรวจตาของตำรวจหรือหน่วยงานทางปกครองใช่ที่จะต้องเพราะฉะนั้นพอ
ป้อมปราม อืม
ยิ่งถ้าเกิดว่า ร้านขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วคุณไปเจอไอ้สิ่งผิดกฎหมายอย่างนี้คุณสามารถสั่งปิดได้เลยนะมันก็ปิดไปเลย5ปี10ปีห้ามขออนุญาตอีกอะไรก็ว่าไปคุณก็ไปดูในบทกำหนดโทษ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อ่ะก็อันเนี้ยก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่ต้องสานต่อไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะ
ก็หวังว่า4เดือนที่เหลือค่ะคือไม่รู้จะทันไหมเพราะว่าฟัง อะไรอะความคิดเห็นตามมาตรา17มันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะแต่เดียก็หวังว่า เราจะสามารถที่จะทันใน รัฐบาลนี้นะคะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้ามันสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อย่างพรรคประชาชนเนี่ยที่มีการคุยกันเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันแต่เดียไม่ทราบว่าเขาทำกฎหมายแบบพรรคเพื่อไทยแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าตอนอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยก็มีหลายพรรคการเมืองที่ศึกษาเรื่องนี้ค่ะ
อืมอืม
ถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งสมมุติ4 เดือนเขายุบสภาตามสัญญา ก็เท่ากับว่าสมมติว่ามันไม่ทันก็ต้องไปลุ้นเอาในรัฐบาลหน้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยสมมุตินะว่ายุบสภาภายใน4 เดือน5 เดือนอ่ะการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยอ่ะในการเลือกตั้งก็คือเลือกเราเพื่อให้ไปทำงานต่อ
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ไม่เป็นไรเรามี
ที่ค้าง คา
<laughs> ก็แต่ครั้งนี้มันครั้งนี้เราจะเผื่ออะไรนะใบหนึ่งให้คนนี้ใบหนึ่งให้คนนี้ไม่ได้แล้วนะคะครั้งนี้ต้องเลือกให้เด็ดขาดไปเลยค่ะ
อืม